สวัสดีครับ ผมช่างอาร์ม Smile IT Service นะครับ วันนี้เดี๋ยวช่างอาร์มพามาดู วิธีแกะฝาหลังของรุ่น โน้ตบุ๊ก Lenovo ตัวThinkBook นะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม เราต้องกันน็อตออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ไอ้ตัวนี้งัดก็ได้นะครับ นี่นะครับ งัดแบบนี้ก็หลุดแล้วนะครับ ไม่ต้องงัดเยอะ แล้วก็มารอบๆถ้ามันไม่ออกเราก็กันต่อนะครับ น็อต ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือถอดฝาหลังเสร็จแล้วนะครับ ก็วิธีง่ายๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเครื่องลูกค้าหรือว่าใครที่ต้องการหาวิธี ก็ ดูได้นะครับ ทางเรายินดีให้บริการนะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ